สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดี เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้เขาจะมีที่ให้เราไหม ถ้าไม่มีก็ นอนตามทางกันเลยล่ะ
อ๋อนิดอ๋อนิดหน่อย
อาหารนิดหน่อย ปิ่นโตเล็ก เล็กเกิน
ไม่หมดไม่อิ่ม Har de knotta på stada dine?
ตอนนี้คนพร้อมแล้วนะคะ เสบียงก็พร้อมแล้วค่ะ ไปเที่ยวกันเลยนะคะ
สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดี
ขับรถบ้าน
ขับรถบ้านสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเราก็
สนุกสนาน
เดินทางกันอีกแล้วนะคะด้วยรถบ้านนะวันนี้เนี่ยเราจะไปพักกันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะก็จะไปที่ ที่ที่ชื่อว่า Fagernes นะคะ ตรงที่เราจะไปจะเป็นทะเลสาบจากคราวที่แล้วเนี่ยที่เราไปเนี่ยจะเป็นทะเลนะตอนนี้เราจะไปเที่ยวทะเลสาบกันค่ะเดี๋ยวไปดูความแตกต่างว่าระหว่างทะเลกับทะเลสาบเนี่ยความแตกต่างจะเป็นยังไงนะวันนี้เนี่ยนะคะที่เราจะไปเนี่ยก็คือจะไปพักที่ ไม่มีไฟนะ ตรงที่ไม่มีไฟแล้วก็เราเราก็จะลองพักดูค่ะว่าถ้าไม่มีไฟเนี่ยแล้วเราใช้ ในส่วนที่เป็นในรถเนี่ยมันจะ โอเคไหมเพราะทุกครั้งเนี่ยอย่างคราวที่เราที่ไปเนี่ยเราจะใช้แต่เสียบไฟกับที่ของแคมปิ้งตลอดอะนะคะแต่รอบนี้เราจะลองดูว่าเออเราจะไม่ใช้นะลองดูซิว่าจะเป็นยังไงคืนแรกนะคะก็เป็นอาหารปิ่นโตค่ะแล้วเดี๋ยวคืนที่สองเนี่ยวันที่สองนะคะก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันละกันว่าเราจะทำอะไรทานกันนะคะ เนื่องจากว่าในคลิปนี้นะคะ ช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงปลายเดือนตุลาคมนะคะ ก็จะเริ่มมีบรรยากาศที่เย็นลงกว่าปกติ ทางที่เราไปเนี่ยเราขึ้นไปบนภูเขาอะค่ะ เราก็เลยเจอหมอกนะคะ ตลอดทางที่เราขึ้นเขานะทุกคน จะเห็นได้ว่าแต่ละเอ่อตามเส้นทางเนี่ยคือหมอกหนามากนะคะ ก็คือแทบจะมองไม่เห็นทางเลยอะค่ะ ก็ต้องค่อยๆเอ่อค่อยๆขับรถกันไปนะคะ พอเราลงมาข้างล่างเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นเอ่อท้องฟ้าเป็นสีฟ้าแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มมีพระอาทิตย์ เอ่อส่องแสงมาอีกรอบหนึ่งอะค่ะ เส้นทางนี้นะคะจะผ่านโรงงานทำปลาร้านอร์เวย์นะคะ ก็คือจะเป็นปลาที่เขาเอามาหมักไว้ใส่เกลือนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยรสชาติมันก็ไม่ได้เหมือนกับปลาร้า แต่เราก็เรียกว่าปลาร้านอร์เวย์นะทุกคน เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ไม่แน่เราอาจจะได้ชิมกันนะคะ ในการที่เราจะไปเที่ยวครั้งนี้อะค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักแล้วนะทุกคน ตื่นเต้นมากค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าที่พักจะเป็นยังไง อืม ท่าทางดูเหมือนกับไม่มีคนจอดรถบ้านเลยค่ะ ดูแปลกๆอะค่ะ เดี๋ยวเราลอง ลองขับเข้าไปดูอีกสักนิดนึงนะคะ โอ้ คุณป๊าบอกว่าตอนนี้นะคะ สถานที่ตรงนี้ที่เราว่าเราจะมาจอดนอนกันที่นี่คืนแรกอะนะคะ เขาเขียนว่าห้ามจอดแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือว่าเราจะต้องขับรถหาแคมปิ้งนะคะ เพื่อที่จะพักคืนนี้ค่ะทุกคน น่าเสียดายจังเลยอะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าจะมีแคมปิ้งที่ไหนนะคะ ที่ว่างแล้วให้เราสามารถที่จะจอดได้คืนนี้อะค่ะตอนนี้รอคุณป๊าเข้าไป เอ่อ จองที่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือวันนี้อย่างที่บอกก็คือตอนแรกเนี่ย เราว่าเราจะไปพักอีกที่หนึ่งอะนะคะ แต่ที่นั่นดันปิด ก็เลยต้องมาพักที่ที่เราว่าจะมาพักพรุ่งนี้อะนะคะ ก็เลยต้องมาพักสองคืน เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้เขาจะมีที่ให้เราไหม ถ้าไม่มีก็นอนตามทางกันเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวรอดูค่ะ <laughs> ยิ้มมาแสดงว่าได้ ได้ไหมคะ
Den plassen der, den der andre der, den var jo ikke lenger, den.
โอ้นายอุ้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 ย
Står jo på nettet se at det var.
และแล้วเราก็ถึงที่พักแล้วทุกคน ดีใจมาก นั่งรถมาแบบชั่วโมงกว่าๆแหละ อืม หลับบ้าง ตื่นบ้าง อะไรแบบประมาณอย่างเงี้ย
จอดรถเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมเอ่อ ต่อไฟนะคะ เข้ารถนะคะ เราก็จะมีสายไฟนะคะ ต่อจากตัวเสาเมนที่เขามีไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็มาต่อเข้าที่ตัวรถของเราอะค่ะ ตอนนี้เนี่ยข้างในรถน่ะเราก็จะสามารถใช้ไฟได้ตามปกติเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นไฟฟ้า เอ่อ จะใช้อะไรทุกอย่างอะค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวขาตั้งค่ะ เพื่อจะ ยันรถไว้นะคะ เพื่อไม่ให้รถเนี่ยโคลงเคลงเวลาที่เกิดลมพัดนะคะ
ทุกคนอยากจะบอกว่าหนาวอะ <laughs> อากาศเย็น ทำไมต้องอยู่ข้างบน อยู่แต่ในรถแน่เลย
Ja, ja. Nå koser vi oss.
<laughs> มาค่ะทุกคน ทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มี ปิ่นโต ปิ่นโต อันนี้สิป๊าป๊านะ
Pinto.
ปิ่นโต น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่
เออ น้ำจิ้มไก่ ปิ่นโต
ปิ่นโตเล็ก
ปิ่นโต
อ๋อนิดอ๋อนิดหน่อย
ปิ่น อาหารนิดหน่อย ปิ่นโตเล็ก เล็กเกิน
ไม่หมดไม่อิ่ม ตะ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 
เปิด
ตะไก่
ใน
ในเขา
ข้าว อ๋อเดตาแอด อืม
Dette er ไก่
ไก่ อ
Og mo.
อหมูค่ะ เก่งมาก ป๊าป๊าคานุสีเดน แกงฟักทอง
แกงฟักทอง
เก่งมาก
ทองsom tong.
ไหน ทอง อีกทอง
Tong rong.
ทอง อีกทอง
Tong.
ทอง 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 ทอง
Tong, tong som gull, da.
ทองค่ะ ค่ะ ฟักทองและกูล
Mm. Mm.
อร่อยไหมคะ
อะไร
แกงฟักทอง แล้วก็นี่หมู กับไก่ ข้าวสวย โชคดี
โชคดี
ทานข้าวครั้งแรกกับปิ่นโต
ปิ่นโตรถบ้าน
ดีงามที่รถบ้าน
ปิ่นโตรถบ้าน
ปิ่นโตรถบ้านค่ะ ดีงาม เอาข้าวไหมคะ
No.
อืม อร่อย คุณป้าทานน้อยมากนะคะ ถ้าคนใครสงสัยก็คือแบบ คุณป้าแกเป็นคนทานน้อยเนาะ นี่นะคนนี้ทานเยอะ คุณป้าทานแค่สองชิ้นก็อิ่มแล้วค่ะ เริ่มร้อนแล้วทุกคน เมื่อกี้หนาวค่ะ แล้วก็คุณป้าทำเครื่องทำความร้อนในรถอะนะคะ ใช้แก๊ส ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ เริ่มร้อนแล้ว
Fem setter vi på, da.
อืม เมื่อกี้นี้เท่าไหร่ตอนมาถึงที่เนี่ยค่ะ
Akkurat de var ni.
เมื่อกี้ตอนมาถึงที่เนี่ยค่ะ สิบเจ็ด องศาในรถนะคะ ข้างใน แล้วตอนนี้พอเราเอ่อใช้ความร้อนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ แล้วค่ะ ก็เร็วอะ แป๊บเดียวเอง
Starter den opp igjen.
ค่าเช่าที่นี่นะคะ คืนหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบห้า โครนนะคะ รวมทั้งไฟแล้วก็รวมทั้งอาบน้ำนะคะ ก็ถือว่าจริงๆเปิ้ลน่ะนึกว่าเปิ้ลเปิ้ลก็ว่าแพงนะ แต่คุณป้าบอกว่าที่สตาวานที่ที่เราไปมาเมื่อคราวที่แล้วอะนะคะ อันนั้นคือ ห้าร้อย เลยนะ ถ้าอาบน้ำด้วยอะ ก็ถูกกว่าร้อยหนึ่ง ก็ถือว่ายังโอเค ก็ยังคุยกันว่า โห จ่ายแบบนี้นี่เราแบบ เรามาบ่อยๆไม่ได้นะ ไม่ไหวอะเนาะ อืม แต่ก็ดีค่ะ เพลินดีอะ ได้เปลี่ยนบรรยากาศไง ได้เปลี่ยนบรรยากาศแบบมา <laughs> มาเที่ยวข้างนอกบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ตอนนี้เราออกมาเดินกันนะคะ
Mange parkerer bobiler og sånn nå, altså. Oppå her.
อืม กว้างมาก สถานที่กว้างมากค่ะทุกคน ทานข้าวเสร็จก็เลยออกมาเดินกันนะคะ สถานที่ที่เรามาพักกันนะคะ ชื่อว่า Fagernes Camping นะคะ ที่ Fagernes Camping เนี่ยนะคะ เขาจะมีจุดเด่นของเขานะคะ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นแบบครอบครัวที่มาพักกันอะนะคะ จุดเด่นของที่นี่เนี่ยเขาก็คือห้องน้ำของเด็กๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปดูนะคะ นี่แหละค่ะ ห้องน้ำนะคะของเด็กๆเนี่ยเขาจะสร้างแบบน่ารักมากอะ คือเปิ้ลไม่เคยเห็นแคมปิ้งที่ไหนนะคะ ที่เขาจะสร้างห้องน้ำเนี่ยเหมือนกับ เอ่อ เป็นอะไรอะ สวนสนุกอะไรประมาณเนี้ย ห้องน้ำดูดิ แต่ละอันน่ารักมากเลยอะ วันนี้เปิ้ลก็เลยพามาดูอะนะคะว่า เออ สมคำล่ำลือไหม เพราะว่ามีหลายคนพูดอะค่ะว่าห้องน้ำ ห้องอาบน้ำที่เนี่ยนะคะ คือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะคะ สำหรับเด็กๆนะทุกคน ก็ชมกันได้เลยค่ะ น่ารักมากค่ะ มีช้าง น่ารักมาก มีที่จับ <laughs> น่ารักมากค่ะ อุ๊ย เมา มีที่ล้างมือ อันนี้เป็นถังขยะแน่ๆ ถังขยะค่ะ น่ารักอ่ะ
Det er påske smoky.
ที่ล้างมือ และนี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนของ Fagernes ค่ะ วันนี้พวกเราต้องขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ พรุ่งนี้เรามาดูกันว่าที่ Fagernes มีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ ขอขอบคุณที่ให้กำลังใจและติดตามพวกเรามาโดยตลอด ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮาเด